ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับ Psel Channel อีกแล้วเช่นเคยนะคะทุกคน ก็คือว่าเซลอะได้อ่านคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าอยากให้พี่เซลแชร์ประสบการณ์การไปเที่ยวผับที่จีนนะคะ ว่ามีดีแล้วก็มีไม่ดียังไง โอเค วันนี้เซลจะมาทำคลิปนั้นให้นะคะทุกคน อยากจะบอกก่อนนะคะทุกคนว่าทุกคนคิดว่าเซลเป็นคนเรียบร้อย เป็นคนใสๆ ไม่จริงเลยนะคะทุกคน เซลไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเลยเนาะ เพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่ดีมันก็คือดี แต่ประสบการณ์ที่ไม่ดีอะทุกคน มันอาจจะเริ่มมาจากตัวเซลเองก็ได้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าจินตนาการว่าเฮ้ยพี่เซลแบบต้องเป็นคนที่ใสๆเรียบร้อยเรียบร้อยแน่เลย ไม่ใช่นะคะทุกคน ไม่ใช่เลยอย่างสิ้นเชิงนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มที่ประสบการณ์ดีๆก่อนนะคะทุกคน อย่างแรกก็คือเซลได้เจอเพื่อนใหม่ๆ แล้วได้เจอคนเลี้ยงไปผับ อย่างที่เซลเคยพูดไปในคลิปที่ว่าไปผับจีนไม่เสียเงินสักบาทยังไงนะคะทุกคน ก็คือเจอคนนั้นเลย ก็คือถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆอย่างหนึ่งของเซลเลย และเซลก็มีโอกาสได้เจอเพื่อนอีกมากมายนะคะ ทุกคนไปเจอที่ผับนะ อย่างเช่นว่าเขาเป็นคนที่เรียนมอเดียวกันกับเซลหรือว่าเรียนที่อื่นนะคะ พอมาเจอกันที่ผับเหมือนประมาณว่า มันเป็นคนที่ง่ายมาเจอง่ายอะทุกคน ไม่ใช่ว่าใจง่ายนะ ไม่ใช่ว่าง่ายแบบนั้นนะคะ ทุกคนเป็นแบบว่าคนที่โอเค อะไรง่ายๆอย่างเงี้ยแบบว่าคุยกันก็ง่ายๆ ไม่ได้เย่อหยิ่งไม่ได้อะไร มันเลยทำให้เราได้เป็นเพื่อนกันง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วเซลก็มีเพื่อนจากผับเนี่ยเยอะมากนะคะ ทุกคน ก็พูดเลยว่าอาจจะเจอเพื่อนที่ดีบ้าง เพื่อนที่ไม่ดีบ้างก็เป็นปกตินะคะ ทุกคน แต่ว่าส่วนมากเซลก็เจอเพื่อนที่ดีนะคะ แล้วเพื่อนที่เซลได้จากผับเนี่ยทุกคนก็ช่วยเหลือเซลจนถึงปัจจุบันนี้เลยเนาะ แล้วก็เพื่อนหนึ่งคนที่เซลได้จากผับก็กลายเป็นแฟนเพื่อนเซลในทุกวันนี้นะคะทุกคน เรื่องดีๆเรื่องที่สองนะคะทุกคนคือตอนประมาณว่าเราอ่ะเป็นคนต่างชาติใช่ไหมเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะคิดตื้นลึกหนาบางอะไรกับเราหรือเปล่า แต่ว่าเวลาเราที่แบบว่ามีปัญหา อย่างเช่นมีช่วงเวลาหนึ่งที่แบบว่าล็อกเกอร์เซลอ่ะมันเปิดไม่ได้ เขาก็มาช่วยกันแบบเยอะแยะมากมายเลยเพื่อให้มันเปิดได้ เพราะว่าล็อกเกอร์ที่จีนอะทุกคนมันต้องใช้มือถือสแกนเข้าไปแล้วมันจะเปิดล็อกเกอร์ให้ใช่ไหมแล้ววันนั้นน่ะเซลอะใช้มือถือเพื่อนสแกนเข้าไป แล้วทีเนี้ยมือถือเพื่อนมันหมดหมดแบตกลางคันนะทุกคน แล้วทีนี้มันก็สแกนไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นคือ power bank อะทุกคนมันก็มีปัญหาทุกอย่างมีปัญหาเลยเขาก็มาช่วยเราเปิดจนได้ นี่คือแบบประสบการณ์ดีๆ ที่เซลก็ถือว่าดีใจนะที่แบบว่ามีคนช่วยเหลือเราในยามที่เราลำบาก เพราะว่าตอนนั้นถ้าสมมติว่าเอาของออกมาไม่ได้ พวกเซลก็กลับไปไหนไม่ได้ เพราะว่าทุกอย่างอยู่ในกระเป๋าในล็อกเกอร์อันนั้นเลยนะคะ ก็ถือว่าปลื้มใจจนถึงวันนี้เลยที่ได้มีประสบการณ์นั้น ที่มีประสบการณ์นั้นล่าสุดที่ได้เจอคนดีๆแบบนั้นมาช่วยเราในวันนั้นนะคะ ก็คือประสบการณ์ดีๆสำหรับเซลมันก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าเซลไปเที่ยวเอาความสนุกอะเซลไม่ค่อยไปยุ่งกับใครนะคะ พูดตรงๆ ไม่ค่อยไปยุ่งกับใคร ไม่ค่อยไปวอลแวร์กับใคร เลยพูดตรงๆเราก็ไปกับเพื่อนไปมีความสุขกับเพื่อนแค่นั้นเพราะฉะนั้นประสบการณ์เรามันจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคนแล้วประสบการณ์ที่มันไม่ดีล่ะมันมีอะไรบ้างก็เลยว่าประสบการณ์ที่ไม่ดีส่วนใหญ่เกิดเพราะตัวเราเองนะคะทุกคนไม่ได้เกิดเพราะเขาเลย อย่างแรกประสบการณ์แรกๆเลยที่ทำให้เซลล์อ่ะไม่อยากไปผับเลยก็คือ มีครั้งหนึ่งเซลล์ไปนี่แหละผู้ชายเลี้ยงปกติแล้วก็ไปแล้วทีเนี้ยผู้ชายขอกลับก่อนเขาก็บังคับให้เรากลับแหละแต่ว่าเราอ่ะดื้อไงเพราะว่าเรานานๆไปทีแล้วก็อยากเสพสุขให้มันแบบว่าได้มากที่สุดใช่ไหมล่ะคะทุกคนแล้วทีเนี้ยเราขออยู่ต่ออยู่แบบนั่งแบบสวยๆแล้วทีเนี้ยก็เลยมีผู้ชายตอนนั้นอะเซลอยู่กับเพื่อนสองคนเพื่อนที่เป็นผู้หญิงก็เลยมีผู้ชายนะคะทุกคนมาแบบว่ากวัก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 เรียกเพื่อนเซลไปชนแก้วคือความจริงเขาเรียกไปสองคนนั่นแหละแต่ว่าเซลไม่สนใจเซลไม่ชอบอะไรแบบนี้เพราะว่าเซลไม่ชอบดื่มอยู่แล้วนะคะทุกคนเซลไปเต้นไปเฮฮาแล้วทีนี้เพื่อนเซลมันเลยเดินไปไปดื่มกับเขาแล้วมันก็เหมือนประมาณว่าพอไปแล้วเขาไม่ให้ออกอะทุกคนประมาณว่าเขาก็นั่งประกบซ้ายประกบขวาแล้วเพื่อนเซลมันเป็นผู้หญิงอะแล้วเขาก็เหมือนจับนั่นจับนี่ตาม body เราทั้งที่ฉันไม่รู้นะว่าเพื่อนมันยินยอมหรือเปล่าแต่ว่ามันบอกเซลว่ามันไม่ได้ยินยอมแล้วเขาก็เลยนั่นนู่นนี่แล้วมันก็เลยวีแชทมาหาเซลบอกว่าอีเซลมึงมึงเขาจับแบบว่าจะลวนลามกูแล้วว่ะกูทำไงดีตอนนั้นเซลก็บอกว่า มึงก็ออกมาสิมึงก็ออกมามึงแค่เดินลุกออกมา แล้วบอกว่ามึงก็ไม่กล้าเขาเยอะมากเลยเซลก็เดินไปเออมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนเซลคนนี้มันไม่เคยไปผับที่ไทยเลย ประสบการณ์ไปผับก็คือยังน้อยอยู่นะคะทุกคนคือไปผับที่จีนครั้งนั้นน่าจะเป็นครั้งที่สองของนางเองมั้งนางก็เลยไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะคะทุกคนแล้วทีเนี้ยมันก็เลยวีแชทอีกมึงเขาจะจับถึงกูแล้วมึงมึงเขาจะจับถึงหลีกูแล้วเขาล้วงหลีกูแล้วมึงแบบ เฮ้ยตอนนั้นคือทำให้เซลแบบมีน้ำโหทุกคนทุกคนก็จะ moment แบบว่าเซลไม่ชอบให้คนมายุ่งกับคนของเซลไม่ใช่ว่าคนในโอวาทนะคะทุกคนแบบว่าเพื่อนเซลไอที่ไปอยู่ด้วยกันอ่ะคือถ้าคุณมายุ่งคุณคุณคือไม่มีมารยาทถ้าสมมติว่าเพื่อนเซลอะเต็มใจโอเคไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้เต็มใจอยู่อย่ามาทำแบบนี้คือเซลไม่ชอบ เซลก็เลยแบบมีน้ำโหแล้วตอนนั้นอะคือแบบว่ารู้สึกว่า รู้สึกว่า อารมณ์ขึ้นอะพวกนี้อารมณ์ขึ้นนะคะทุกคนแล้วทีนี้ตอนนั้นภาษาจีนเซลยังอยู่ที่ขั้นที่แย่นะคะทุกคนแย่เลยพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเพิ่งไปอยู่จีนได้ประมาณ สามสี่ เดือนนะคะทุกคนคือจะเทอมหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าเซลพัฒนาการค่อนข้างช้าเนาะก็เลยไปปุ๊บ เซลก็ไปด่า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 เลยแล้วทีนี้พวกนางก็เลยแบบว่าปล่อยเพื่อนเซลมันนั่งแบบขอบสุดของโซฟาแล้วเซลก็นั่งตรงกลางแทนคือตอนนั้นอะเซลก็คิดว่าเออฉันก็เป็นเพศชายอยู่ฉันก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้แบบว่าห่วงเนื้อของตัวอะไรแบบประมาณว่าจับเอวจับอะไรอย่างเงี้ยเซลก็ไม่ได้ห่วงอะไรเพราะว่ามันก็คือร่างกายผู้ชายคนหนึ่งอะทุกคนมันก็ไม่ได้เหมือนอะไรแล้วทีเนี้ย พวกนางอะ น่าจะคิดว่าเซลเป็นผู้หญิง เพราะว่าตัวเซลอะผมยาวนะคะทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นรูปนะคะ อืม คือผมยาวคือมันก็ไม่ได้มีเนียนนีหรอก อยู่ที่ไทยอะมองประมาณหมื่นเมตรก็รู้ว่าเซลเป็นตุ๊ดนะคะทุกคน แต่ว่าอยู่ที่จีนฉันเป็นชะนีเฉย พวกนางก็ล้วง ไม่ได้ล้วงเข้ามานะคะทุกคนแบบว่าจับลูบไล้ในตัวเราแล้วก็เฉยๆ แล้วนางก็เลยชมว่า เฮ้ยแบบทำไมเธอหุ่นดีจังเลยอย่างเงี้ย คือเอาตรงๆว่าเซลก็หุ่นดีกว่าเพื่อนที่มาตอนแรกอะตรงๆ เซลก็ไม่รู้ว่า คือพูดอะไรเซลก็ไม่ได้สนใจไง เพราะตอนนั้นเซลตึง หน้าคือเซลแบบหน้าคือแสดงออกชัดเจนเลยว่าไม่พอใจ เออ ก็เลยบอกว่าเธออย่ามาทำแบบนี้กับพี่สาวฉันนะ ก็เลยมโนว่าอีนั่นกับพี่สาวเราทำกับพี่สาวฉันนะ พ่อแม่ฉันบอกพวกฉันว่าอย่าไว้ใจผู้ชายอ่ะไม่รู้ว่าเซลพูดถูกไหม แต่ว่าความหมายภาษาไทยคือแบบนั้นนะคะทุกคน แล้วเซลก็บอกว่าพ่อแม่พวกฉันอะไม่ให้ผู้ชายเข้ามากอดฉันพวกฉันง่ายๆนะ อย่าทำแบบนี้อีก ไม่งั้นอะฉันจะเรียกพ่อแม่ฉันมาเอาเรื่องพวกเธอ เซลก็พูดมั่วๆของเซลไปทุกคนไม่รู้ว่าพวกนางเข้าใจไหมก็พูดเลยพูดมั่วๆมากอะคือความหมายภาษาไทยเราแบบนี้ไง ไม่รู้ความหมายภาษาจีนมันจะถูกหรือเปล่าไง เออพวกนางก็แบบว่า แบบว่าการลูบไล้ก็น้อยลง แล้วพวกนางก็เลยบอกว่าโอเคงั้นแบบว่าพวกเธอกลับโต๊ะก็ได้ ก็คือชนแก้วแล้วก็กลับโต๊ะ แล้วหลังจากนั้นมาเซลก็ซัดเพื่อนเซลอย่างกระหน่ำเลยว่า ถ้ามึงเป็นแบบนี้อีกนะ กูจะไม่พามึงมาอีกละ ถ้ามาก็ต้องรู้จักดูแลตัวเองเซลก็พูดอย่างเงี้ย คือเซลก็บอกว่าไม่ใช่ว่าทุกครั้งกูจะอยู่กับมึงได้ตลอดเวลานะเว้ย คือถ้าบางครั้งกูเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย แล้วมึงอยู่คนเดียว แล้วมึงเจอแบบเนี้ย มึงไม่ป้องกันอะไรตัวเอง แล้วมึงจะอยู่เพื่อ เซลก็ด่าด่าเพื่อนเลย เซลพูดเลยว่าเซลเป็นคนพูดไม่เพราะนะคะทุกคนในชีวิตประจำวันน่ะ ก็คือแบบว่าพูดวัยรุ่นทั่วไปเลย ก็คือมีคำหยาบ ทุกๆประโยคอ่ะเขาพูดตรงๆ เออเซลก็ด่าด่าเพื่อน ก็คือตอนนั้นนะเซลโมโหมากแบบขอพูดหยาบเลยนะคะทุกคนว่ามึงเป็นผู้หญิงมึงควรจะรักนวลสงวนตัวมากกว่านี้ทุกคนเข้าใจ moment ไหมคือถ้าเป็นแฟนค่อยว่าไปอย่าง เป็นใครก็ไม่รู้อ่ะทุกคน เออจะมาให้เขาแตะเนื้อต้องตัวเราง่ายๆไม่ได้ นี่คือประสบการณ์แย่ๆประสบการณ์แรกนะคะทุกคน แล้วก็ประสบการณ์ที่สองเกิดจากตัวเรา ล้วนๆเราก็คือเป็นประสบการณ์ที่เซลจำจนถึงวันนี้แล้วเซลรู้สึกว่า ตัวเองทำไมแบบแย่ได้ขนาดนั้นอ่ะ คือวันนั้นอ่ะเซลเหมือนไปดื่มนี่แหละไปกับคนจีนเขาเลี้ยงอีกแล้ว เพราะว่าเซลมาเองคงไม่ได้ดื่มเพราะว่าพวกเซลจะมาเต้นไม่ต้องเสียตังค์นะคะ เขาก็ดื่มเขาก็บังคับให้เราดื่มนั่นแหละเขาอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยวันเกิดคนนั้นวันเกิดคนนี้ก็ให้ดื่มแล้วก็เกรงใจเนาะก็ดื่มดื่มไปเมาค่ะทุกคนเพราะว่าเซลเป็นคนคออ่อนมากนะคะทุกคนไม่ใช่ว่ายิ่งดื่มยิ่งเก่งนะคะ อืมก็คือคออ่อนมากก็คือแล้วทีเนี้ยเรามึนหัวมาก มึนหัวแบบมึนเลยทุกคนแล้วก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำคือตอนนั้นอ่ะเราก็คิดว่าตัวเองอ่ะไม่เมามากก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำเองด้วยตัวเองเลยนะคะทุกคนแล้วเซลกำลังจะเข้าห้องน้ำคือทุกคนก็จะ moment ไหมแบบว่าห้องน้ำมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเป็นชักโครกยืนฉี่ของผู้ชายยืนอยู่ตรงนี้เซลเข้าห้องน้ำผู้ชายนะคะทุกคนตอนนั้น อืม ยืนฉี่อยู่ตรงนี้แล้วทีเนี้ยตรงข้ามยืนฉี่มันจะเป็นเหมือนห้องน้ำที่เป็นห้องส้วมอะค่ะทุกคนเซลจะไม่ยืนฉี่เซลจะเข้าห้องน้ำห้องส้วมดีกว่านะคะเออแล้วทีนี้เซลแบบเหมือนวูบลงอะค่ะทุกคนวูบปุ๊บ แล้วเงยหน้ามาอีกทีอะหน้าเซลทุกคนจะอยู่โถฉี่ที่มีผู้ชายคนหนึ่งฉี่อยู่แล้วอะ ทุกคนคือแบบคือดีที่เขาฉี่เสร็จแล้วอะไม่งั้นเขาคงฉี่ราดหน้าเซลเซลพูดตรงๆอะคือแบบเป็นประสบการณ์ที่แย่มากอะแล้วเขาก็อุทานนะคะทุกคนแบบอุทานก็คือคำหยาบนั่นแหละที่เซลเคยพูดไปนะคะทุกคนก็คือแบบคือแย่มากอะเซลแบบคิดว่าตัวเองอะโชคดีแล้วนะคะทุกคนที่ไม่โดนเขาต่อยอะแล้วเซลตีหัวตัวเองหนักมากคือตีแบบตัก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 ตีแบบแรงมากแรงกว่านี้มากๆเลยนะคะทุกคน และเซลก็ด่าตัวเองภาษาไทยแล้วเขาอะก็คงรู้แหละว่าเซลอะไม่ได้เป็นคนจีนเขาก็เลยแบบ เออไม่ต้องทำไม่ต้องทำอย่างนั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันโอเคฉันไม่รู้สึกอะไรหรอกไม่ไม่รู้สึกอะไรไม่เป็นไรจะเข้าห้องน้ำใช่ไหมเดี๋ยวฉันช่วยเซลก็เลยไปเข้าเขาเลยบอกว่าไม่ต้องล็อกนะแล้วถ้าเป็นอะไรไปแล้วฉันช่วยไม่ทันเซลก็ไม่ได้ล็อกเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เข้าห้องน้ำเราไม่ล็อกห้องนะคะทุกคนคือโอเคออกมาแล้วเซลก็เอาจริงก็หายมึนแล้วแหละแต่ว่าแต่ว่าผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาก็พยุงเซลนะคะทุกคนแบบว่าไปส่งเกือบจะถึงโต๊ะเลยนะเซลบอกว่าไม่ต้องถึงโต๊ะเพราะอะไรเพราะว่าอายคนเดี๋ยวเพื่อนจะถามนู่นนั่นนี่ว่าเขาเป็นใครก็เลยแบบว่าโอเคส่งแค่นี้โอเคขอบใจมากขอบใจมากไม่รู้ว่าเป็นประสบการณ์ดีๆหรือว่าเป็นประสบการณ์แย่ๆที่เซลเจอนะคะทุกคนแล้วก็ประสบการณ์แย่ๆอีกอย่างหนึ่งของเซลเลยก็คือเป็นประสบการณ์ที่ พูดตรงๆเลยว่า ทำให้เซลแบบว่าไม่อยากไปผับที่จีนอีกเลย